เลิกงามยามดีวันนี้
เลิกงามยามดีดีของป้าชบา
อากาศดี ดี นักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างเรา
กับการเริ่มลงทุน แต่ทว่า การจะลงทุนให้ดี เหมาะสมและลดความเสี่ยงเป็นเรื่องที่สำคัญ
อย่าเพิ่ง
ป้ามินนี่จะมีเคล็ดลับอะไร
ฉันขอยืมก่อน เมื่อกี้
มาแนะนำป้าชบาบ้าง
ฉันได้ยินเธอพูดเรื่องการลงทุน
ไปติดตามชมได้ใน Never Too Old to Get Wealthy เรื่องเงินไม่มีคำว่าสาย ในตอนจัดสรรการลงทุนอย่างเข้าใจ ฉบับวัยเก๋า
โอ้ ฤกษ์งามยามดีวันนี้ อากาศดีดีอืมพร้อมลงทุนแล้วสิเรา นักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างเรา พร้อมที่จะลงทุนละ
สวัสดีจ้า my friend
อ้าว มินนี่มาแต่เช้าเชียวจ้า อ๋อ
ฉันเอาเค้กเจ้าดังของโปรดมาฝากเธอเลยนะ
อ๋อ ดีจ้าดีจ้า
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาทานเค้กกับชาร้อนด้วยกันเลยดีไหมจ๊ะ
ดีสิดีสิว่าแต่
อ้า รู้ใจฉันจริงๆเลย
ว่าแต่เธอทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อ ก็ที่เธอแนะนำให้ฉันหาพอร์ตที่เหมาะสมกับตัวฉัน
อืม อืมอืม
ตอนนี้นะ ฉันหาได้แล้วนะจ๊ะที่เหมาะสมกับตัวฉันน่ะ นี่ไง
เก่งจริงๆเลยเพื่อนฉันเนี่ย
อืม แต่อืม
อืม
กินเค้กก่อนดีกว่าอืม มาเดี๋ยวเรามาทานกับชาร้อนด้วยกันนะจ๊ะอืม
หยุดก่อนยายชบา อย่าพึ่ง ฉันขอยืมก่อน เมื่อกี้ฉันได้ยินเธอพูดเรื่องการลงทุน จัดสรรแล้วก็จะแบ่งพอร์ตอะไรของเธอนี่แหละ
ใช่ ใช่จ้ะ
ฉันจะขอยืมก่อน เอามาแนะนำให้เธอ
อืม
สมมุติว่า
ยังไง
เค้กก้อนนี้คือเงินลงทุนของเธอ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเธอจะต้องตัดแต่ละชิ้นให้เหมาะสม
ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวฉันทำให้ดู
ฉันจะได้กินไหม
ฟังฉันให้จบก่อน แล้วเธอก็จะได้กิน
โอโอเคจ้ะจ้ะ
หลังจากที่ฉันได้บอกเธอไปเกี่ยวกับประเภทสินทรัพย์ของการลงทุนต่างๆไปแล้ว ถึงจะมีมากมายหลายประเภท แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถลงทุนได้ทุกแบบทุกประเภทเหมือนกันหมด วัยเก๋าอย่างเราๆต้องให้ความสำคัญกับเงินค่าใช้จ่ายที่จำเป็นยามฉุกเฉินก่อนเป็นอย่างแรก ส่วนเรื่องการลงทุนไว้ที่หลัง เพราะฉะนั้นฉันก็เลยมีตัวอย่างการสร้างพอร์ตลงทุนที่เหมาะสมกับเธอมาให้ มาดูกันเลย นั่นคือพอร์ตลงทุนความเสี่ยงต่ำสำหรับใช้จ่ายจำเป็นยามเกษียณ แม้ว่าได้ผลตอบแทนที่ไม่มากเพียงแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บอกเลยว่าปลอดภัยและอุ่นใจเรื่องค่าใช้จ่ายแน่นอน เหมาะสมกับชาวสวอย่างพวกเรามากๆ มาลองดูข้อดีของการจัดพอร์ตลงทุนกันก่อนเลยดีกว่า สภาพคล่องสูง สามารถช่วยสำรองค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน เช่น ค่าใช้จ่ายครอบครัว ค่ารักษาพยาบาลได้แบบสบายๆ กระจายความเสี่ยงได้อย่างเพียงพอ ช่วยปกป้องเงินต้นให้คงไว้ ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อ คาดการเงินเฟ้อระยะยาวที่เฉลี่ยที่ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกลัวว่าค่าเงินจะลดลงไปเรื่อยๆ มาดูวิธีการจัดการพอร์ตกันเลยจ้า สมมุติถ้าลองตั้งผลตอบแทนคาดหวังไว้ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แบ่งสัดส่วนเงินลงทุนออกเป็นเงินฝากออมทรัพย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์ทางเลือก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปแล้ว ฉันขอแนะนำให้เธอเริ่มต้นลงทุนความเสี่ยงต่ำไปก่อน เพื่อให้มีสภาพคล่องทางการเงิน แม้จะไม่ได้ผลกำไรมาก แต่ก็มีเงินเพียงพอสำหรับใช้จ่ายยามฉุกเฉิน ที่สำคัญหมั่นศึกษาหาความรู้เรื่องการลงทุนและสภาพตลาดอยู่เสมอ ไว้เชี่ยวชาญเก่งๆขึ้นเมื่อไหร่ ค่อยปรับพอร์ต ให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ก็ยังไม่สายนะจ๊ะ
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วจ้ะ
อืม
ไม่ใช่แต่ว่าชอบพอร์ตตัวไหนเราก็จะลงทุนไปเรื่อยๆ
อืม
เราต้องรู้จักกระจายความเสี่ยงด้วยใช่ไหมจ๊ะ
อืม
อืม
ใช่แล้วจ้า ถ้าเราลงทุนไปแล้วเราขาดทุน วัยอย่างเราน่ะแย่เลยนะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเรื่องเงินไม่มีคำว่าสาย ค่อยๆศึกษา ค่อยๆคิด
เอ่อ กินเค้กดีกว่า
อืม หยุด
อีกแล้ว
พอดีฉันมีแนะนำกองทุนสำหรับวัยเก๋าอย่างเรา
จ้ะ
ไปฟังกันดีกว่า
ไปจ้ะ
กองทุนแรกที่ฉันอยากจะนำเสนอ กองทุนส่วนบุคคล Passive Income จาก CGSCIMB ที่เน้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานในไทย โดยผู้จัดการกองทุนเขาจะเน้นคัดเลือกกองทุนที่ให้ผลตอบแทนสูง มากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะเธอ แถมความเสี่ยงก็ยังอยู่ในระดับปานกลาง เหมาะกับการซื้อแล้วถือยาวๆ กินปันผลไปเลย แต่อาจจะใช้เงินลงทุนตั้งต้นสูงสักนิดที่ หนึ่ง ล้านบาท แนะนำให้แบ่งประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนรวมของเธอนะจ๊ะ แต่ถ้าเธอรู้สึกว่ากองทุนนี้ยังไม่ใช่ ฉันขอแนะนำกองทุนรวมแบบ Income Fund ที่เน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความสามารถสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากเท่ากองทุนที่แล้ว สามารถซื้อสะสมเก็บไว้ได้ ซึ่งสินทรัพย์ที่กองทุนประเภทนี้นิยมลงทุน ประกอบด้วยตราสารหนี้ภาครัฐ ยกตัวอย่างเช่นกองทุน เอส ซี บี ที เอ็ม เอฟ Plus I เค ที เอส วี หุ้นกู้ภาคเอกชน หุ้นที่จ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ และกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้ยังสามารถไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ เช่นกองทุน เค เค พี Plus เอ เอส พี ดี Plus รวมถึงกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยจ้า บอกเลยว่ากองทุนจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่ควรเน้นกองทุนประเภทนี้ เนื่องจากคนวัยเกษียณอย่างเราเราต้องให้ความสำคัญกับการสร้างรายได้ให้เติบโตอย่างสม่ำเสมอด้วยนะจ๊ะ
อุ๊ยน่าสนใจมากเลยจ้าเดี๋ยวฉันเอาเข้ามาใน
อืม
list ของฉันเลยดีไหมจ๊ะอ่ะโอเคนี่นะ
ดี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  โอเค
อืม
โอ้โห ดี
จ้ะอ่ะเรียบร้อย
โอเค
อื
เก่งมาก
ม ดีจ้ะตอนนี้น่ะ
<laughs>
เค้กดีไหมอืม
จัดไปจ้า
อ๋อ จ้ะ
แต่ว่าอย่ากินเยอะนะ ระวังสุขภาพด้วย เดี๋ยวไม่สวย
จ้ะ ขอบใจจ้า